ซิบอกเราสวัสดีค่ะ ท่านใดมองหารถสายลุยนะคะ ไปได้ทั้งครอบครัวด้วยค่ะ คันนี้เลยค่ะทุกท่าน nissan navara สี่ ประตู สองจุดห้า เกียร์ธรรมดานะคะ รถกระบะมือสอง สี่ ประตู ปี ศูนย์เจ็ด ค่ะ เป็นกระบะตัวสูงตัวท็อปเลยนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังค่ะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ พวงมาลัย power ล้อแม็ก เครื่องดี ช่วงล่างดีค่ะ ภายในสะอาดกว้างด้วยนะคะแอร์เย็นค่ะ ตามรูปเลยนะคะทุกท่าน กว้างๆสวยๆนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าและปรับข้างไฟฟ้าได้นะคะ ขับขี่สบายค่ะ ราคาเพียง เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ราคานี้มีเอกสารชุดโอนครบค่ะ รถก็อาจจะมีตำหนิกันบ้างนะคะ เพราะอายุรถก็ค่อนข้างจะพอสมควรแล้วนะคะ สนใจอย่างไรก็นัดดูรถกันก่อนค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจความพึงพอใจของตัวท่านโดยตรงนะคะ แอดมินแนะนำให้ท่านได้รับชมกับรถสวยๆกันไว้แต่เพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะคะ และขอให้ได้รถสวยๆ ตามความต้องการของท่านสมปรารถนากันนะคะ สวัสดีค่ะ